คุณกำลังรับชมช่อง Luxury Auto ช่องที่รวมยนตรกรรมระดับพรีเมียมจากทั่วทุกมุมโลก และวันนี้เราขอพาทุกคนมาสัมผัสกับการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ของตำนานสายลุย Mitsubishi Pajero สองพันยี่สิบหก SUV ขาลุยระดับไอคอนที่ได้รับการออกแบบใหม่หมดจด พร้อมเทคโนโลยีและสมรรถนะที่ยกระดับไปอีกขั้น หลังจากห่างหายจากตลาดไปนาน Pajero รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ได้กลับมาพร้อมรูปลักษณ์ใหม่ที่ดูทันสมัย ดุดันและบึกบึนกว่าที่เคยเส้นสายภายนอกถูกปรับให้โฉบเฉี่ยวขึ้น แต่ยังคง ดี เอ็น เอ ความเป็นรถลุยไว้อย่างชัดเจนกระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ทรง Dynamic Shield ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Mitsubishi ไฟหน้า แอล อี ดี ทรงเรียวพร้อม Daytime Running Light เสริมความล้ำแบบรถยุคอนาคต มิติตัวรถใหญ่ขึ้นให้ความรู้สึกมั่นคงบนท้องถนนล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วซุ้มล้อขนาดใหญ่พร้อมสเกิร์ตข้างและแร็คหลังคา เสริมภาพลักษณ์ของความเป็นรถพร้อมลุยทุกเส้นทาง ฝากระโปรงหน้าแบบยกสูงและเส้นสายตัวถังที่คมชัดเพิ่มความดุดันแบบเต็มพิกัด ภายในห้องโดยสาร Pajero สองพันยี่สิบหก ถูกยกระดับสู่ความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำสมัย เบาะนั่งหนังแท้ทรงสปอร์ตแบบปรับไฟฟ้า พร้อมระบบระบายอากาศทั้งเบาะหน้าและหลัง คอนโซลกลางดีไซน์ใหม่แบบลอยตัว มาพร้อมหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ต หุ้มหนังแท้พร้อม Paddle Shift ด้านหลังหน้าจอแสดงผลการขับขี่แบบดิจิทัลเต็มระบบ พร้อมระบบแสดงข้อมูลบนกระจกหน้า Head Up Display เพิ่มความสะดวกในการมองเห็นขณะขับขี่ ด้านหลังห้องโดยสารกว้างขวางรองรับผู้โดยสารได้ถึง เจ็ด ที่นั่งพร้อมระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกโซน ช่องชาร์จ ยู เอส บี-C ครบทุกแถวที่เก็บสัมภาระด้านหลังก็สามารถปรับขยายได้ด้วยการพับเบาะแบบ ห้าสิบ ต่อ ห้าสิบ ในเรื่องของขุมพลัง Mitsubishi Pajero สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดสี่ ลิตรเจเนเรชันใหม่ให้กำลังสูงสุดประมาณ สองร้อยสี่ แรงม้าแรงบิดมหาศาลถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่ให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและทันใจ ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ Super Select สี่ ดับเบิลยู ดี ไอ ไอ ของ Mitsubishi ยังคงไว้เช่นเดิมพร้อมโหมดการขับขี่หลายรูปแบบทั้ง Gravel Mud Snow และ Rock ที่ช่วยให้ Pajero พร้อมลุยได้ในทุกสภาพพื้นผิวไม่ว่าจะทางดำทางฝุ่นหรือปีนเขา ระบบช่วงล่างใหม่แบบปรับอัตโนมัติ Adaptive Suspension ช่วยดูดซับแรงกระแทกได้ดีเยี่ยม และยังให้ความมั่นคงเมื่อเข้าโค้งที่ความเร็วสูง ด้านความปลอดภัย Pajero สองพันยี่สิบหก อัดแน่นด้วยเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด ทั้งระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ พร้อมฟังก์ชัน Stop and Go และกล้องมองภาพรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศา นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยถอยจอดอัตโนมัติ ระบบตรวจจับคนเดินถนน และระบบแจ้งเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านด้านหลังขณะถอย รวมถึงระบบตรวจจับความเหนื่อยล้าของผู้ขับขี่ Mitsubishi Pajero สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่การกลับมาของชื่อในตำนาน แต่มันคือการกลับมาของความมั่นใจ ความลุยและความหรูหราในแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน มันคือ SUV ที่ถูกสร้างมาเพื่อคนที่กล้าฝ่าทุกขีดจำกัด พร้อมจะออกเดินทางทุกเส้นทางไม่ว่าจะไกลแค่ไหน ถ้าคุณคือคนที่รักการเดินทางผจญภัย และต้องการรถคู่ใจที่ไว้ใจได้ Pajero สองพันยี่สิบหก คือรถที่คุณไม่ควรพลาดอย่างยิ่ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Luxury Auto เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตใหม่ของโลกยนตรกรรม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ